ค่ะวันนี้ช่องดร.ดาว Channel นะคะ จะมาแนะนำเมนูอาหารอร่อยๆนะคะ ที่ทำง่ายๆให้กับลูกนะคะในบ้านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารของทางช่องนะคะ เรามาดูเมนูกันเลยนะคะ เมนูที่จะแนะนำก็คือเมนูหมูชุบแป้งทอดนะคะ วัตถุดิบนะคะ ก็คือหมูนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนางรมนะคะ แป้งทอดกรอบโกกิค่ะ ก็รสดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมส่วนผสมกันก่อนนะคะ
อันดับแรกใส่ผงปรุงรส 1/2 ช้อนชาค่ะ เนื้อหมูที่ใช้เป็นเนื้อหมู 500 กรัมนะคะ ต่อไปก็ใส่ซอสหอยนางรม 2 ช้อนชาค่ะ ระหว่างนี้จะใส่พริกไทยเล็กน้อยก็ได้นะคะ ถ้าชอบเผ็ด แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่แป้งนะคะ แล้วก็ผสมกันให้เรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ และเราก็นำไปทอดเลยค่ะ
อันนี้จะทอดทีเดียวก็ได้หรือว่าค่อยๆทอดเป็นชิ้นๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้หมูทอดน่ากินนะคะ ถ้าทอดหมดทีเดียวเลยน้ำมันเราอาจจะไม่พอทอดนะคะ หมูก็จะออกมาไม่สวยเลย ก็ทอดเป็นชุดๆได้นะคะ สีน่าทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักมาพักเอาไว้เพื่อจะทอดให้หมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ผลสำเร็จของเรานะคะในวันนี้กัน เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูหมูทอดกับชุบแป้งทอดของเรานะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องดร.ดาว Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ